ผมว่ามีหลายเรื่อง เรื่องเอาพายก็เรื่องหนึ่ง เรื่องชั้นสิบสี่ก็เรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองหลายเรื่องที่อยู่ในในตัวเขาเนี่ยและรวมทั้งมันมีกระบวนการของประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวที่จะต่อต้านเขาเนี่ยนะฮะ มันก็ทำให้เขาเนี่ยไฟท่าแตก แล้วสองก็คือ คุณทักษิณมาวันนี้ เขาสำคัญตัวเองผิด
อา
อืม
เขาหลงตัวเองเขานึกว่าเขาจะเป็นคนที่จะมานำพาประเทศชาติมาสร้างความมั่งคั่งความรุ่งเรืองให้กับคนยากคนจน ผมถามหน่อยตั้งแต่ผมตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยมาพรรคพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยประเทศไทยคนจนมีแต่เพิ่มขึ้น
อืม
อืม
ประเทศไทยมีแต่ล้าหลัง นะมาเจริญเอาในยุค
ลุงตู่
รัฐบาลประยุทธ์ต่างหาก
<laughs> ใช่
นะครับที่มีทางรถไฟ
เออ
ไม่รู้กี่ร้อยสาย
มีถนนหลายกิโล
นะมีถนนไม่รู้หลายกิโลมีอุโมงค์ใต้ดินรถใต้ดินมีเอาไฟฟ้าลงดินมีแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาขึ้นตั้งเยอะแยะ
เออ
ตัวเลขความเหลื่อมล้ำคนจนก็ลดลงจำนวนน้อยลง
เออ เออ
ทีนี้ตอนนี้มันจะมาเพิ่มขึ้น ตอนคุณทักษิณมาเนี่ยแหละเพราะคุณทักษิณมานี่ไม่ได้มีนวัตกรรมใหม่ของการเมืองหรือการนำพาประเทศ จีนพาประเทศไปโดยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม เวียดนามก็กวาดล้างการทุจริตคอร์รัปชันและนำนวัตกรรมวิทยาศาสตร์มาพัฒนาประเทศสิงคโปร์มาเลเซียเขาไปหมดด้วยการพาชาติไปพัฒนาสร้างความเจริญ
แต่ vision เขาดีนะวิสัยทัศน์เขาน่ะ
แต่ vision ของคุณทักษิณคือหนึ่งเอาเงินไปแจกประชาชน
อา
ประชานิยม
vision ที่สองก็คือ เอาสร้างหวยบนดินสร้างบ่อนคาสิโน
อา อา
เอาการพนันออนไลน์ขึ้นจากผิดกฎหมายไปถูกกฎหมายไอ้นี่มันเป็น
เอาขึ้นมา อืม
vision ของพวกยุคนู่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนู่นครับ
อาๆ
มันไม่ใช่ vision ของผู้นำ
มันเป็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประเทศชาติ
เพราะฉะนั้นที่ไปเสียเงิน จัดที่ดุสิตธานีจัดที่พารากอนขายโต๊ะละล้านอะไรต่างๆเนี่ยคนมาฟังเนี่ยนะ มันเป็น vision ที่โหลยถ้วย
อืม
ไม่มีสาระประโยชน์อะไรกับการพัฒนาประเทศเลย มันเป็นนวัตกรรมที่แก้ผ้าเอาหน้ารอดหาเสียงไปวันๆเท่านั้นเองว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยใช่ไหมเพราะนั้นคาสิโนเนี่ยก็จะถูกคัดค้าน
อืม
และผมก็เชื่อว่ายังไม่แน่ว่าจะไปได้เพราะว่า
แน่นอน
มันไม่มีประเทศไหนนะครับที่เขาจะมาทำบ่อนคาสิโนพร้อมกันสิบแห่งทั่วประเทศเนี่ย
แปลว่าจะบอกว่าคงไม่ถึงขั้นตอนที่ไปต้องลงโหวตประชามติ
นะ ไม่ถึงอ่ะ
เขาไม่ยอมทำอยู่แล้ว
ขณะนี้แค่แค่โพลของนิด้าที่เขา
อา
ที่สำรวจนี่นะประชาชนห้าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยกับการ
ไม่เอาไม่เอา
มีคาสิโนบ่อนการพนัน เพราะฉะนั้น นโยบายของเขาเนี่ยมันจะไปไม่รอด
ครับ
นะครับและเขาก็รู้ว่าวันเวลาที่รัฐบาลเพื่อไทยและตัวนายกอุ๊งอิ๊งที่จะอยู่ในตำแหน่งเนี่ยไม่ได้มีเสถียรภาพและความมั่นคงเลยโมโหคนที่ออกมา
อืม
หลายคนมองว่าโอ้โหเขาเนี่ยกลางแสดงตนเป็นเป็นใหญ่ แต่เขาไม่ได้อะไรหลายอย่างที่เขาอยากได้นะ แจกเงินดิจิทัลเขาก็ทำไม่ได้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เขาก็ขับเคลื่อนไม่ได้ <laughs> กฎหมายสภากลาโหมเขาก็ไม่ได้
ใช่ใช่ อ่า
นะคาสิโนก็ไม่ทำท่าทางก็ไม่น่าจะได้นะ
ไม่ง่าย
หวยขึ้นมาบนดินก็ไม่น่าจะได้
ฮะ
แล้วก็เอ๊ะอะไรพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดินเนี่ยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นความผิดหวังของเขาดังนั้นอาการสติแตกน่าจะมาจากการที่อยากได้แล้วไม่ได้อยากทำแล้วไม่ได้ทำโดยสำคัญตัวเองผิดว่ามีอำนาจเหนือใครๆในประเทศไทยแต่ทำไมสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากได้จึงไม่ได้
พนันออนไลน์ อืม
ก็ถูกฮะที่อาจารย์พูดและที่สำคัญในทางการเมืองนะ เขายังเพ้อเจ้ออยู่กับความสำเร็จในอดีต เเขานึกว่าเขาจะเป็นมีสามร้อยแปดสิบเสียงต้องเอาคืนมา
อืม ก็เขารวบรวมบ้านใหญ่อยู่ไง
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
เออ
แล้วสองการเมืองบริบทเก่าๆของคุณเนี่ยมันหากินไม่ได้แล้วเพราะไปหาเสียงมีอย่างเดียวคือเอาเงินไปแจก
อ่า
อืม
นะจะเอาทำบ่อนพนันให้ถูกกฎหมาย
อ่า
นะกูเขาประชาชนเขาถามว่าคุณจะพาประเทศเจริญไปได้ยังไงเนี่ย ใช่ไหมประเทศเราจะเจริญก้าวหน้าไปด้วยการพนันหรือก้าวหน้าไปด้วยการเอาเงินภาษีประชาชนไปแจก
อ่าสุดท้ายประชาชนยังไม่ได้ประโยชน์
คือสอนให้ประชาชนเป็นขอทานไม่รู้จักทำมาหากินไม่รู้จักที่จะคิดสร้างนวัตกรรมอะไรขึ้นมานี่มัน
จะง่อยหมดแล้ว
แต่แล้ว
ไม่ใช่
เมื่อวานเขาเพิ่งจะได้กันมานะวันนี้เขาเพิ่งจะได้กันมานะเงินหมื่น
มันเป็นความสุขชั่วคราวนะและเป็นเป็นความสุขที่เพราะฉะนั้นเขาเนี่ย
<laughs> อ่า
ใช้วิธีเขาเรียกโฆษณาชวนเชื่อ
อ่าฮะ
สร้างราคาตีป่าให้วัวตื่นคิดว่าตัวเองยังยิ่งใหญ่อยู่เพราะ
อ่า
คนที่พยายามโฆษณาว่าตัวเองยังยิ่งใหญ่อยู่ผมจะทำพรรคให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม
อ่า
เป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองกำลัง lost power
อืม
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว